ถูกตามสุขลักษณะไหมคะ ถูกนะ <laughs> ต้องถามมืออาชีพ
นะครับ ต้องขอบคุณที่ท่านได้เข้ามา เพื่อข้าราชการ ประจำกระทรวงโยธาธิการและพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ
หน้าด้านนี้นะคะเรียนเชิญด้านนี้ค่ะ
การการการ
ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และพิธีส่งมอบบ้านในโครงการซ่อมแซมบ้านให้ผู้ยากไร้กระทรวงมหาดไทย ท่านอธิบดีทุกกรม ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
ไทยอนุสรณ์นะคะซึ่งได้มาร่วมแรงช่วยกันนะคะในการก่อสร้างบ้านหลังนี้ให้
ราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ขององค์พระบาทสมเด็จเฉลิมฉลอง ในวาระที่พระองค์ทรงพระองค์ท่านทรงเจริญพระผังผังเมืองท่านอธิบดีท่านผู้บริหารกระทรวงมหาดไทยเพื่อนข้าราชการ
ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กระทรวงมหาดไทยได้มอบหมายให้กรมพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนโดยมีโครงการที่สำคัญที่ผ่านการพิจารณาจากคณะอนุกรรมการกลั่นกรองโครงการและกิจกรรมร่วมน้ำเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตกรมโยธาธิการและผังเมืองจึงได้ดำเนินโครงการ เจ็ด สองพัน
อยากจะบอกว่า ฉันไม่มีโอกาสบอกเธอ
ขออนุญาตช่างภาพถ่ายเป็นวิดีโอไว้นะคะเพื่อที่จะได้ไปทำวิดีทัศน์โรงเรียนแล้วก็
เจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อย
ในส่วนราชการนะคะเราก็ได้รับความร่วม ไม่ได้กันแดดกันฝนอะไรนะคะในวันนี้ก็เป็นวันดีอีกวันหนึ่งนะคะในโอกาสที่
มาเป็นประธานในพิธีในวันนี้ค่ะ
เป็นอาศัยอยู่คนเดียวแล้วก็ไม่มี สภาพบ้านที่ชำรุดแรงแล้วก็ทางสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดสระบุรีก็ได้รับความร่วมมือจาก
ไม่ต้องไม่ต้องหนูประสานกายมานี่
วิดีโอ
องค์การท่านนายกเทศมนตรีตำบลท่าลานท่านนิรมนต์พิมพิ